จุดเทรด all in ที่สามารถเปลี่ยนพอร์ตให้เป็น สิบ เท่าในครั้งเดียวได้ จากการที่คุณเป็นควายในตลาดนี้ คุณจะเลิกเป็นควายครับถ้าคุณดูคลิปนี้จบ มาดูกันเลยครับ คือเวลาคนส่วนใหญ่เข้าเทรดเนี่ยนะครับเรามักจะมองว่าโอเค ราคาเนี่ยมันเป็นโครงสร้างตลาดฝั่ง buy ใช่ไหมครับคิดอะไรไม่ออกก็ออก buy ไว้ก่อน โดยส่วนใหญ่ผมก็จะมองว่าโอเค งั้นเราเข้า position ฝั่ง buy แล้วก็ buy ตามโครงสร้างไป แต่หลายๆครั้งนะคุณลองสังเกตดูนะครับเวลาที่คุณ buy เมื่อไหร่เนี่ยมันเหมือนเจ้าตลาดมองเห็นคุณเลยใช่ไหมครับก็คือเขาจะเทใส่คุณทันทีนะครับพูดง่ายๆคือคุณเป็นคน buy คนสุดท้ายในตลาดนี้นะครับซึ่งมันเหมือนเขารู้ว่าเราเป็นควายครับเขาเลยหลอกแดกเงินเราได้ง่ายๆ แต่ให้คุณสังเกตอย่างนี้ครับชุดที่ราคาเนี่ยมีการวิ่งทำ high นะครับแล้วก็ลงมาเคลียร์ low นะครับอันนี้เขาเรียกเป็นการเคลียร์ high เคลียร์ low ก่อนหน้านะก็คือออเดอร์เนี่ยได้ทำการเคลียร์เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเขาวิ่งขึ้นไปนะครับเคลียร์ high นะครับแสดงว่าเป็นการชน เอส แอล ฝั่ง sell ไปให้หมด จากนั้นค่อยไปล่อ buy ก็คือหลอกให้เรา buy อีกทีหนึงด้านบนนะครับจากนั้นตลาดจะทิ้งตัวเลยใช่ไหมครับดังนั้นเวลาคุณเทรดเนี่ยให้คุณมองอย่างนี้คุณอย่าไป buy ตอนที่เขาอยู่ห่างจากการเคลียร์ low เคลียร์ high ไปแล้วนะครับให้คุณรอครับรออะไรครับรอการทิ้งตัวก่อน เมื่อเกิดการทิ้งตัวของกราฟนะครับแล้วให้เจ้าตลาดเคลียร์ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณค่อยเข้า position เทรดฝั่งตามเทรนด์ฟังอีกครั้งนะครับเมื่อตลาดนะครับเคลียร์คนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับให้คุณเข้าตลาดฝั่งที่เทรดตามเทรนด์แล้วคุณจะได้กำไรครับถ้าคุณอยากที่จะรู้เทคนิคในการเข้าเทรดหลังจากนี้นะครับตามไปดูคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียดนะว่าคุณต้อง action ยังไง แล้วคุณต้องมองตลาดยังไง และถ้าคุณอยากเรียนความรู้ดีแบบนี้นะครับพิมพ์เรียนรู้ใต้ช่องคอมเมนต์ไว้ครับ